อ้าวเป็นไงครับกับกลุ่มที่ผ่านมาเมื่อกี้ ความคิดเห็นเป็นไงครับ
สำหรับผลงานที่เขาทำมานะครับ ผมถือว่าโอเคนะครับ พอไปวัดไปวาได้นะครับผม แต่ผมว่า ถ้าเราทำอย่างนี้อาจจะมีข้อเสียที่ว่าอาจจะมีบุคคลที่ ไม่ดีคิดไม่ดีไม่ร้ายกับหอพัก อาจจะไปวางระเบิดตรงจุดนั้นจุดนี้ อาจจะมีลำดงลำไยใต้หอพักนะครับ
อย่าพลาดพิงครับอย่าพลาดพิงครับเดี๋ยวเดือดร้อนครับเดี๋ยวร้อนครับ
อ๋อครับผมโอเคครับผมโอเคครับผมว่าสำคัญนะครับ คือข้อมูลนี้ไม่สามผมว่าไม่น่าจะเอาไปแบบ ลงในเน็ตนะครับ เพราะ มันไม่ใช่ว่าทำให้หอพักมันมีรายได้ แต่อาจจะทำให้มีข้อเสียตามมานะครับผมโอเคครับ
นะครับเกี่ยวกับรูปแบบการนำเสนอของกลุ่มนี้ครับถือว่าเป็นยังไงครับรูปแบบโดยรวม
สำหรับ รูปแบบการนำเสนอนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับผมนะครับ ความคิด แต่ผมขอตำหนินิดนึงนะครับ ที่ว่า แกนโลกนะครับ ตอนนี้เอียงมากเลยครับทำให้ประเทศไทยนี่เอียงนี่กระเทเล่ครับผม
ครับเกี่ยวกับการนำเสนอของกลุ่มเมื่อกี้ครับความคิดเห็นของคุณครับเป็นยังไงครับ
เมื่อกี้อะครับ เมื่อกี้ผม
ผมไม่ได้ฟังเลยครับ
หลับครับ ผมดูอยู่ครับ แต่คือความหมายก็ถือว่าเขาทำดีเพราะว่าผมทำไม่เป็น <laughs> ถ้าผมทำเป็นผมก็จะพื้นๆนะครับ แล้ว ก็ข้อมูลที่ได้มาก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่คืออยากดูหอหญิงอ่ะทำไมเขาถึง ไม่มีมาให้ดูอ่ะ
มึงบอกความพื้นเลยแม่งเอ้ย
แบบ เสียความรู้สึกอะครับ
อ๋อ มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมครับสำหรับพวกเรา
ก็น่าจะเจาะจงที่หอหญิงมากกว่านะครับ หรือน่าจะมี background เป็นรูปผู้หญิงกำลังนุ่งกระโจงเบนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ น่าจะได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
เออ
แต่ก็อยากจะมีนิดนึงครับ ตอนนี้หิวข้าวนะครับ ตอนนี้หิวข้าวแล้วนะครับ น่าจะเลิกนะครับจากหอเสาได้แล้วนะครับ ผมว่า
โอเคครับก็ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะติดตามตอนต่อไปครับ